สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาดูในเรื่องของการลบข้อมูลไฟล์ขยะนะครับ เป็นการเพิ่ม พื้นที่ว่างให้กับโทรศัพท์ของเราโดยไม่ต้องไปตั้งแอปอะไรต่างๆนะครับ ก่อนอื่นเข้าไปที่หน้า Google Chrome นะครับ Chrome นะฮะ Chrome ของผมคือตัวนี้ดูตามเลยนะครับ กดเข้าไปที่ Chrome แล้วกดตรงไหนครับ ขีดสามขีดนะครับ Chrome เสร็จกดขีดสามขีดตรงไหนเอ่ย มุมบนขวานะครับ แล้วเลื่อนไปตรงคำว่าการตั้งค่าล่างสุดนะครับ ล่างบรรทัดที่สองครับ การตั้งค่าปุ๊บเข้าไปปุ๊บ ให้เราเลื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลื่อนไป ตรงคำว่าการตั้งค่าเว็บไซต์นะครับ ตรงกลางหน้าจอเลยนะฮะ การตั้งค่าเว็บไซต์ คลิกเข้าไปปุ๊บ คลิกหานะครับข้อความ ที่บอกว่าข้อมูลการจัดเก็บนะครับ แน่เจอแล้วข้อมูลที่จัดเก็บนะครับ ลำดับที่สามนี่เองนับมาหนึ่ง สอง สามนะครับ คลิกเข้าไปข้อมูลที่จัดเก็บปุ๊บ ตัวนี้คือผมลบแล้ว ถ้ายังไม่ลบมันจะมีคำสั่งให้บอกว่าล้างข้อมูลนะครับ นี่หมายความว่า <coughs> นะครับเว็บไซต์ต่างๆที่เราเข้าไปดูนะครับ มันจะมาอยู่ในจุดนี้จะทำให้ โทรศัพท์ของเรานะครับ มีขยะอยู่ตรงนี้ประมาณเป็น สิบ สิบกิกเลยนะครับ ซึ่งเป็น ขยะในปริมาณที่มากของผมเพิ่งลบไปแล้ว สิบสอง กิก นะฮะ นี่ก็เป็นข้อความเอ่อก็เป็นความรู้นิดหน่อยนะครับ เพื่อ ใช้ในการกำจัดข้อมูลไฟล์ขยะนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ